สวัสดีตอนเสาร์พี่น้องสวัสดีเด้อทุกท่านตื่นมาเมื่อนี้ตอนเสาร์เมื่อนี้ครับาพี่น้องมา่ส้มบรรยากาศเบิง่งยามเสาร์เบิ่งมาเกือบปลาพี่นอ้องเ่อครัก่อนจะออกเดินทางไปทำงานอีกเมื่อนี้ ไปเจาะบาลานคือเก่าตื่นเห็นว่าเกือปูเกือปลาเกือง่วง่วกับปล่อยออกไปแล้วปล่อยออกไปทั้งหลังบานง้ออะติดทงใหญ่แค่นี้จะเดี๋ยงง่วสบายอยู่เนาะน้องปลาสามารถปล่อยง่วอะไรตามสบายได้เลยข้องใส่ไก่ กับโบควายได้กินปลาได้พี่น้องนในฟองใส่ไก่ใช่ป่ะฮะเดือดไปปล่อยไปปลาเช็กเดือนนหน่อยเดือดร้รายจำได้กับโบหูแต่ก็ <c oughs> ไม่มีอยู่โบควายได้เอาขึ้นมากินไม่ยังมากเดืยดเสีย่ยงไมได้ <c oughs> ดินหมูฟองมากอะใส่เวทเอาเอาขึ้นมาก กูโมโกินเดในใี๋ยวนี้่อเนี่ยพ้อนีกระี่ขกันอืมก่อนปลาเค็งนี่เนาะ เก็บพ้อมวลนซื้อหรอบุกองใส่ไก่ก่อนออกเดินทางพี่นอ้องต้องการตังเตรียมกันเนาะสำหรับอุปกรณ์ที่ใส่งานในการเจาะน้ำห้อ เติมหนังเติมใน่ขาเขคุณผู้ชของ่าหางเงินี่ยล่าให้นอนจัดแจงแต่ละเสาเกียมยังเนี้เกียมยังเนีเมื่อนี้กับบัวลไปกไกลจอบอาลานที่บาดเมื่อกี้เองเนาะบัวลอไปไกลกาเป็งเกียมรถยางหอน ยางยางอ่อนเนี้ยนต้องไปเติมลุ่มตื่นเสา์มากอะนี่ละพี่น้นองในยี่สิบต้นแล้วยี่สิบหาต้นเึ้งอยู่นี่ยู่ในแแลนยู่ในแทนปูนยวแกไ,ก,นนกไปตอนนาอเพราะว่าเสานี้กับปัจจุบาณ แปดเกาลูงอีกต้อในที่อีกสุดหนึ่งเทสอดีไปส่งดู่ใ้ทูกค่าเป็นต้องการหกสิบตนตอนเอาไปส่งไปก่อนครืนหนึ่งี่น้องจองไปก่อนเนี้ยเฝืนบอเอาน้ำเข่ากินทอดตักจองไปก่อนได้สามสิบตนนะครับไปส่งไปก่อนไปส่งก่อนครืนหนึ่งธุรกิจหลายอย่าง

ที่เองนะพี่น้องงามเกี่ยงภาคดีที่เองแต่ใส่ใจเนาะหาประกันเลยถูกขายจะได้คลองดีแน,น,น่นอนหนาซิปเส้สนแข็งเนี่ยวะต้องเคาะก่อน,น เอาออกผู้เดียวกับอะไรอีกพี่นนองเสาลักคัวสำหรับออมบ้านเห็ดกำแพงได้เห็ดกำแพงอะไรสบายเ็แข็งแล้วเ <c oughs> มื่อเทียกับออกเจ้าหน้นมามรานพี่เนาะได้เหมืนองงมนนี้ ออกเดินทางพี่น้องออกเดินทางรถจอฮะ <c oughs> ไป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 เลนไเนะ,กกะไปเลยฝาไปเลยเนีไยไปเละเลยะเลยนไปเลยนะไปเลยนลยนะไปลยนะไปเลยนไปเลยเลยไปเลยนะไปเลยะไปเลยนะไปะไปเลยไปเลยนไปนะ แตจ่จะได้ซื้อน้ำหมกน้ำมันไปให้แต่ว่ากินขขาวเสาก่อนเขาเสาวก็ท่า,ทานกินเนาะฝากเป็นกำลังใจเนี่เด้อพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจฝากสวยสนับสนุนเนี่ยเด้อไปไมปขอกันอยู่ฝุ่นนอร์พี่น้องมาพี่น้องกลับมาเบิ่งงานต่อ,อว่ะเจาะวาลานกินเก่าทีมงานเท่ามาอีกวอรที นนาโยกีพึ่งหน้าของของขจ้โโกของจอดของหน้าจะมีโชคดี้วพี่น้องเจอตาหนามแล้วเจอตาหนามยูทีโคโลเกนยูที่มาทยยี่โบเมตรนเจอตาหนามตัวแท่เียดีบริจ้อเดลยพี่น้องมันเกินสาบเมตรสาิเมตร่านั้หนหรือสามสิบ,บ30 m. 30 m ตัวใส่นามใสกบายนี่บนหนามขจ้า,า,าสำหรับใส่ขั้วฮื่ง ติดต่อมาอใส่ขั้วเฮือนใส่สำรับขั้วเฮือนธรรงมาลาด้วยว่าโอ้ยปัญหาอีก,อรออห,กหรอหนาวจัดเลยนะดอ๋ลงไปตอนนี้ได้อยู่18เมตรแล้วพี่น้อง18เมตรเป็นเสาเนี่ยเทศสาละกัวอะไครับมาเบิ่งงานน้ำตางจ่องพารา เครื่องนี่ลลบดีใสหลังบอนี่แล้วก็เครื่องเลื่อบเปี่ยเรรยห้าดเียงหน้าเดนี่งียงหน้าเด้อนี่เียงหน้าขาเจ้าารมากาศไก่สเขาสู้รดูฝน ตั้งหมดเลยต้องลยเปิดปั๊มมาใส่เดอรพี่น้องเลยเปิดไซเดอร์มาจก็บอไวยันปั๊มใหม่ต้องไปแลนอีกหานเพื่อนหลังหนึ่งต่อปั๊มมาจากเพื่อนหลังหนึ่งเครื่อโทรศัพท์ฮะโทรศัพท์กล้องกล้องกล้องวิดีโอเสียบจะัวนี้ติดแล้วเจอกไปเลยนะ ตามไปขี้อันนังนหนึ่งเยี่ยมเตือนอะไรนะสำเร็จพี่น้องสำเร็จจบเลยเจอตาหน่อบอยหน่อยแพงกว่าอย่าร่อยเลยพี่น้อง ข้ยเรือบร้อยไหลไปเลยเพื่อปิดงานอีกกดูที่ไปสามเมตรพอดีสามสีสามเมตรพอดีดีบอกแล้ววยนนี้บอเินนะเนาะเกินขาดเกินขาดย้ายเด้ตัดหน้าเจ้าบอยพักเอา ขึ้นมาหนาขึ้นมาหนาตรนีน้โซลี่เลยพี่น้องเพื่อตาหนาใหญ่แห้งแบบี้านนานนาอยู่แล้วนี้านากำลังคุณเขียวทอดตัดจอออกเพื่อจะ,อะได้เป่าหลางบอในขั้นตอนต่อไป ในร่มทาง เร็จภารกิจพี่น้องปิดงานอีกกลับมาที่เดิมสถานที่เดิมส่เติมคือมืออื่นเตรียมงานไปต่อปิดงานพอดีสว่งบายมุง่งสว่วงหนึ่งมุง่งพอดีพี่น้องเลยปิดงานตอนเทียงกลับมานั่งอยู่เฮือนบัดรอถาหมดแหละแดดี่ออนออนเนยตอนนี้แดดแห้งได้จังจีิ เทเสาอีกไปกลับมากับทีมาเทเสาเสาละครัวดูขาเขาจะจองไว้ยางหลายเห็ดน้ำเบ่ท่านเลยตอนนี้งานกะอังงานจอกันยังร้ายน่องยังล่อถาคิ้วเงีวเหยียดเลยงานจอกันเลยนี่สำเร็จภารกิจผู้ดีบายมุ้งหนึ่งแล้วมนันมันไปอีกจอหนำโบาลานสำหรับใส่ขัวเฮือนมันอีกหมืน่นหนึ่งบ่อหนึ่ง ได้หมื่นละโบหมื่นละโบแอบเงี้ยฮะขันเอามาแล้วคือนตื้อยเก่งให้ขาคิวคาหัวคิวปิดไปอีกมื่นหนึ่งปิดไปพี่น้องปิดไป <c ười> มันมาแยกก็ฝากดิดตามขวนนะก่อนเออฝากเนี้สองบอ่อเตีย๋ยบอ่อเตี๋ยวฟาดุยบ่อเตี่ยวฟาดุยเด้อนี่แหละขั้นนี้นะฟาดุย เราจะได้เข้าพวเอาเมนบอกเสานี่ยแล้วโทรมายังไ้เมซื้อโอ้แล้วทามน้ำเมมั้งเปลูกค้าสั่งเสาเสาแบบนี้เสาหนาสันนี่ก็ได้บ๊บเทไห้พี่น้องนะขาเจาไปอย่างไรด่วนอย่างไรด่วนมมนกับบไหรไดเทนะอย่างไรมือนี่นะอย่างไรมือนี้มมนกับทรงพรท่านเยะกตรงไหนที่สั่งให้เอาหัาเห็ดออกมาก็มีแต่เสาเงว เขาจะยังไงซองเมียถาวันนี้เสาไม่แต่ซ้ำเมตรขึ้นไปนเห็ดยังเห็ดกระถ่อมปลายหน้าหเห็ดกระถ่อมเทียงก็เถือถ่อนเออก็ขังก็ขังเถือนก็ต่ำเนาะซองเมีย้าเอาเื่อนพวกนี้าสมัครนะดินจะู่ันไนทำอะไรพี่น้องกลับมาครับมา,บมาที่เสากินซั่วขี้รา มาเด้อมาเด้อสัวขี้เหล่าเด้อเดี๋ยวไปไปหาปลาคุงก่อนปลาคุงมาพ่อวันี่อุ้ยเครื like ่องลมมาอุ oh, ้ยกรยุฝนลมพี่น้องเครื่องลมอู้ยสายยังเลยอู้ปลาชิมนี่ฝนลมมาแล้วเมื่อคึนเมื่อทีเอ้าบาดยานยูเบิ้งซิมก่อนแซ่บๆยังกระตาซิมก่อนสัวขี้เหล่าเด้อนี่อื้อม สม้สมน้านี่กะปีก็มงึงกินกะปีเอมึงกินสุดสดสน่่มันเลนดรักมึงจะมีพักครับอ้าวพี่นี้ดาไปก่อน,นอแล้วพี่น้องเออผลนลมมาแหะเก็บเัรเก็บของเขา่าบาดเ่อซองก่อนไปพอกันอีพีด่ามน่าอ้ยสมสมสมกัน